สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้สีเหลืองเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้กลับสีแต่อย่างใดกับ Honda Jazz นะครับ Jazz GE ปี 2009 เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ 169,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ สีสวยชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ใครชอบ Honda Jazz นะครับ 5 ประตูทรงสวยๆ สภาพดีๆนะครับ สีเหลืองเดิมโรงงานนะครับ มีประกันชั้น 1 อยู่ด้วยครับ รถสภาพครบจบเอาไปใช้งานได้เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ภายในสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรอง Top ระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าครับ โดยรวมรถสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้สภาพดีราคาน่าสนใจมากๆนะครับ คันนี้ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ การันตีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบนะครับ แจ้งมาชัดนะครับว่าคันนี้เคยแตะหน้ามาเบาๆนะครับ ถ้าไม่แจ้งไม่บอกดูไม่รู้แน่นอนนะครับ ใครดูไม่เป็นคัดไม่เป็น เราไม่บอกไม่รู้แน่นอน คันนี้แจ้งตรงๆไม่มีหมกเม็ดนะครับ แค่แตะเบาๆนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อยสมบูรณ์ รถอยู่ในสภาพที่ครบจบสภาพแบบนี้สีนี้หายากด้วยนะครับ สีเหลือง Bumblebee นะครับ Bumblebee อันแจ๊สนะครับ Jazz GE นะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบ Honda Jazz ชอบ 5 ประตู และก็ชอบสีสวยๆ สดๆ แบบนี้นะครับ ภายในงามๆครับ สดมากๆนะครับสำหรับภายใน รถสภาพโดยรวมเรียกว่าครบจบใช้งานได้เลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เรามีบริการจัดส่งนะครับ 5 ประตูสวยๆนะครับ นี่เลยครับ เบาะหลังพับได้นะครับ ใส่ของทุกของวางของได้เพิ่มขึ้นครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อใครจะสนใจนะครับ 3,900 โดยประมาณนะครับสำหรับการผ่อนผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านหรือที่ทำงาน อยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ขับคล่องแน่นอนนะครับ สีเหลืองเดิมโรงงานนะครับ ไม่ใช่กลับสีนะครับ เหลืองมาจากโรงงานแบบนี้เลย รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ โทรเจรจาโทรสอบถามมาได้เลยครับ รถดีๆ สภาพดีๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อยใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆนะครับ ชุดแต่งครบภายในภายนอกงาม ประวัติชัดแจ้งตรงไม่มีหมกเม็ดนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยนะครับ